ยอดเอาไปลงยูทูบเป็นไหนกับผลงานมือนี่
ภูมิใจครับภูมิใจหลายภูมิใจหลายครับ
เป็นไงเพราะภูมิใจกับสกอร์นี่วะ
ภูมิใจภูมิใจ
อันนี้เขาเรียกว่าเกมการกุศลแบบปัก ขอสัมผัสเลย
ไอ้เกมการกุศลครับนี่เป็นตัวอย่างที่ดี งดใช่ไหมนี่งดสูบบุหรี่ครับห้ามสูบบุหรี่ในโรงเรียนที่โรงเรียนนะ
อุ้ยเป็นไงเดียสำหรับการแมตช์นี่
แมตช์นี้ก็บ่มีหยังหลายครับ เตะเล่นเล่นๆฮาๆซื่อๆ
ภูมิใจกับแมตช์นี้วะ
นี่ครับ แม่นเองดังดี
โอ้แย่